ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่บ้านสภาพสดาก็น่ากลัวมาก แต่คืออยากอัด เพราะตะกี้ไปตลาดมาตลาดหนองแคบ้านสดาเอง ไปซื้อของมาแล้วได้ทีเด็ดมาคือนี้ นี่ นี่คือเทมาอย่างอันนิดนะ เพราะว่าจะกินนิดเดียว มีฟักทอง เผือก แล้วก็กล้วย กล้วยตะกี้เขาบอกว่าอะไร พี่น้องบอกกล้วยเลยนะ
หักมุกปะ
กล้วยหักมุก คืออันเนี้ยมันอยู่ตรงตลาดเลย ตลาดหนองแค เขา พี่น้องเขาทำขนมหวานอร่อยมาก แล้วก่อนหน้านี้เขาก็เลิกทำไปเพราะเขาไปขายที่โรงงานโซดาชอบมันมันสำปะหลังเขามาก ราดกะทิเนี่ยกินกับกะทิอย่างเงี้ย แล้วเขาเลิกขายไปโซดาก็แบบเสียใจโซดาไปกินกรุงเทพมายังสู้ พี่น้องทำไม่ได้เลย แล้วตะกี้ไปแล้วเขากลับมาขาย แต่วันนี้ไม่มีมันแต่คือ มีสามอย่างเลยโซดาก็เหมามาเลยอย่างสามถุงอันนี้เทมาให้ดูเดี๋ยวจะกินมาลองชิมกัน ลองชิมอะไรก่อนดีกินกล้วยก่อนดีกว่าราดกะทิ เป็นคนหุ่นดีต้องกินแบบนี้ อือหือ โอ้ยไม่ได้กินตั้งนานรู้ยังอร่อยเหมือนเดิมป่ะนะ แต่ก่อนนั้นอร่อยมาก
อืม เดี๋ยวปรุงแล้วค่อยนี่นี่
อือหือ
ปรุงแล้วค่อยเวฟ
กล้วยแบบว่าหอมหอม
อืม
แล้วราดกะทิอืออร่อย
เห็นไหม
โอเค ต่อมาเผือกกัน
อืม
นี่ฉันจะลดความอ้วนนะเนี่ย ลดได้มากเลย มืดไปบ้างทำไมมืดมืด
อันนี้ใส่ยำ
ราดกะทิ เผือก
อะไรอะไร
อันไหนใส่ยำเดียว เดี๋ยวอันนี้ใส่ยำอันนี้ใส่เต็งกินหมดแล้วเต็งค่อยต่ออันนี้เนาะ
อืม อร่อย แต่ก่อนสมัยก่อนนะ เหมือนกะทิจะเค็มกว่านี้ อันนี้จะไม่เค็มมากเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็อร่อยค่ะเขาทำอร่อยเขาทำขนมอร่อยมาก เขาจะขายที่ร้าน ชาไข่มุกอ่ะ
อืม
พี่น้องกัน โอ้ย
ไหนเด็กตัวมาเดี๋ยวดูก่อน
อันนี้กวางกับทิโบก็กินข้าวอยู่
อืม
คือรักกินขนม โอ้ยทีเด็ดต่อมาฟักทอง
อย่าพึ่งนะเผื่อปรุง
ดีละ
อุ้ย
อะไรเสียงดังแท้ ฟักทอง อืม
อะ
อร่อยหมดเลยฟักทองหอมมาก
ปลาไม่ใส่เลยค่ะ
อร่อยอ่ะ แต่เมื่อก่อนอ่ะ กวางที่กินมันสำปะหลังอ่ะ
อืม
กะทิมันจะเค็มกว่านี้นิดนึง มันจะยิ่งแบบว่าเหมือนมาตัดอ่ะ
สปริง
แต่นี้ก็อร่อยมาก
ชิม
ฮะ
ชิมจะได้
อือหือ
เดี๋ยวจะชิม
ใครชิม
ไม่ใช่
อ๋อ
มันก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยอยากจะบ้า อือหือ ฟินมาก
จะรออะไรอ่ะยังไม่ได้
นี่ในโต๊ะก็มี
รอมัดเนี่ยเขาจะได้ไม่ใส่
ปลามีอะไรกันใหญ่ รออะไร
ไม่ว่าจะรอทำ
อ๋อ เดี๋ยวกินกล้วยอีกชิ้นหนึ่งแล้วจะไปละ
โอเคพอ
อืม สภาพพยานน่ากลัวมาก หน้าก็ไม่ได้แต่งหัวก็ไม่ได้สระ แต่อยากถ่าย แอบดูกวางดีกว่า <coughs> เป็นข้าวกันอยู่ โอ้ยอร่อย ไปดีกว่า มันเอ้ยเผื่ออีกคำหนึ่ง จะให้ดูเล่นใครอยากซื้อก็ไปที่ตลาดหนองแค ตอนเย็นเขาเรียกตลาดตรง
มันไม่อยาก
ตรงโรงรับจำนำ อร่อยอ่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย